ครับผมสวัสดีครับ มื้อนี้ วันเสาร์ที่ 4 กันยายน 2564นะครับอันนี้เป็น วัดพระพุทธบาทภูควายเงิน อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ อยู่บนภูเขา ท่ามกลางต้นไม้ป่าเต็งรังนะครับเยอะแยะนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ <coughs>
เอาไปให้น้องกิน
กระต่ายน้อยก็มีนะครับกระต่
ทำไมคะ
ายน้อยนะครับ ครับ สวยงามมากเลยนะครับ มาแล้วนะครับมากระต่ายนะครับ นี่มาลูกมา กระต่ายนะครับ กระต่ายน้อยช่วยๆเยอะแยะนะครับ
นี่ขออะไรเหรอลูก
เขาไปซื้อผักบุ้งกันตรงไหนนะ
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ครับผม ข้างในก็เข้ามาไหว้พระได้นะครับ โอ้บรรยากาศดีสวยงามนะครับ วัดพระพุทธบาทภูควายเงินอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับ นะครับ สวยงามอยู่บนภูเขานะครับ อันนี้ก็เป็นรอยพระพุทธบาทนะครับ ครับเดินขึ้นบันไดไปนะครับ อันนี้ก็เป็น ควายเงินนะครับตามชื่อ ของวัดนะครับ ให้พี่ถ่ายรูปหน่อย โอ้โหน่ารักมากเลย
น้องไม่น้องนิ่งมาก น้องไม่กลัวคนเลยอ่ะ
เดี๋ยววันหลังเราพาน้องเรามาด้วย
ใช่ครับไล่ตัวอยู่
เอางี้ไหม
อันนี้น่าจะเป็นหนูนะครับเนาะ หนู
น้องอันนี้เดี๋ยวน้อง
เขาก็เดินอยู่ทั่วเลยนะครับเนาะ
มาแล้วจะบอก
ไม่
โอ้ตาหักกันครับ
เมื่ออื่นปั่นเรียนพิเศษกับพี่
นี่ให้พี่ถ่ายรูปหน่อย
กับพี่ไหน พี่เว
เนี่ยถ่ายวิดีโอน่ะ เห็นไหม ใช่ครับ
ดูไอ้อ้วนนั่นสิน่ะ
เจ้า
ดูไอ้อ้วนนั่นสิ
เป็นนู่ตะเภานะครับเนาะ อาหารโปรดของเพิ่นคือผักบุ้งนะครับ
เหยียบน้อง น่าจะไม่เป็นไร
มาแล้วครับกระต่ายครับ
ปั่นปะอุ้ยแนนน้องมากินอ่ะ
เดี๋ยวถ่ายรูปให้